สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ ที่นี่ตั้งอยู่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ นี่เป็นดอกคุณนายตื่นสายที่เราตัดสำหรับเตรียมส่งลูกค้าวันนี้นะคะ วันนี้วันที่ 16 เมษายน 2563 นะคะ เป็นวันนี้เป็นวันแรกนะคะ 16 เมษาแรกของปีที่หวยไม่ออกจ้า เนื่องจากสถานการณ์โควิดในบ้านเรานะคะ รัฐบาลงดการออกสลากนะคะ งดการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เพราะฉะนั้น อยู่บ้านปลูกดอกไม้กันเถอะ ใครที่อยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ปลูกดอกไม้สร้างสุขค่ะ สร้างสุขแก้เซ็งเนาะ ปลูกดอกไม้สวยๆอยู่บ้านไหนๆก็ไม่ได้ออกไปไหนแล้วนะคะ ก็ปลูกดอกไม้อยู่บ้านกัน ดอกคุณนายตื่นสายสีสวยๆแบบนี้นะคะ ปลูกได้ทุกพื้นที่ในประเทศไทยนะคะ ขอเพียงแค่ว่าสถานที่ที่เราเลือกปลูกนั้นจะต้องมีแดดนะคะ ต้องแดดจัดนะ เดี๋ยวแพลนไปให้ดู นู่น เห็นไหมที่ยุ่งปลูกคุณนายตื่นสายอยู่นู่น แดด โอ้โห แดดทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ คือว่าต้องแดดจัดเลยนะคะ แดดจัดจึงจะสวยนะ แล้วสำหรับใครที่มือใหม่ยังปลูกดอกไม้ไม่เป็นนะคะ บอกกันได้ค่ะ ยุ่งสอนให้นะ ยุ่งสอนให้ฟรีๆ ไม่มีข้อแม้เลยนะคะ จะซื้อหรือไม่ซื้อยุ่งก็สอนวิธีปลูกให้นะคะ นี่แบบนี้ คุณนายตื่นสายที่บ้านเราเนี่ยส่งได้ทั่วไทยนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไร ขอแค่ว่าบ้านเพื่อนๆเนี่ยที่จะปลูกเนี่ยนะ ต้องมีแดดนะ มีแดดจัดแล้วก็เราปรุงดินให้ระบายน้ำดีๆนะคะ ก็จะสามารถปลูกดอกคุณนายตื่นสายสีสวยๆนะคะ ปลูกดอกคุณนายตื่นสายสีสวยๆแบบของเราที่เรามีแบบนี้ได้นะคะแนะนำกันนิดนึง คุณนายตื่นสายที่บ้านเราเนี่ยขายชุดเล็กอยู่ที่ชุดละ 40 สี 40 สี 125 กิ่ง 350 บาทรวมค่าส่งค่ะ 40 สี 125 กิ่ง 350 บาทรวมค่าส่งค่ะ ค่าส่งในที่นี้หมายถึงค่าส่งแบบเก็บเงินปลายทางนะ ถ้าเพื่อนๆโอนเงินมาก่อนโอนแค่ 340 บาทก็พอนะคะให้เพื่อนๆดูโดยเฉลี่ยแล้วนะคะ กระจาดหนึ่งเนี่ยก็คือ 125 กิ่ง 125 กิ่ง สีสวยๆในกระจาดก็จะไปอยู่ในสวนดอกไม้บ้านเพื่อนๆนะคะ แบบนี้ สีสวยๆในกระจาด แบบนี้นะคะ ก็ไปอยู่ในสวนดอกไม้บ้านเพื่อนๆนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีพื้นที่เยอะ บ้านเรามีดอกคุณนายตื่นสายเป็นร้อยสีเลยค่ะ สั่งชุดใหญ่ไปเลย100สีเราตัดให้300กิ่งนะคะ300กิ่งก็750บาทรวมค่าส่ง ถ้าให้เก็บเงินปลายทางบวกอีก20บาทนะ ถ้าพื้นที่เยอะไปกว่านั้นอีกนะ สั่งแพรเซี่ยงไฮ้ไปด้วยเลยนี่ แบบนี้เรียกแพรเซี่ยงไฮ้นะ แพรเซี่ยงไฮ้ที่บ้านยุ่งตัด48สีค่ะ48สี150กิ่ง390บาทรวมค่าส่งเนี่ยกระจาดนี้นะ150กิ่ง390บาทรวมค่าส่งรออยู่ที่ ขอโทษบอกราคาผิด150กิ่ง390บาทนะคะไม่ใช่350 150กิ่ง390บาทรวมค่าส่งนะคะ นี่ ถ้าสมมุติว่าพื้นที่น้อยจะสั่งแบบชุดเล็กก็ได้นี่ชุดเล็กแบบนี้ ชุดนี้90กิ่งค่ะแพรเซี่ยงไฮ้นะ90กิ่ง250บาทรวมค่าส่งกระจาดนี้หรือเล็กไปกว่านั้นอีกกระจาดนี้60กิ่ง190บาทรวมค่าส่ง น่ารักน่ารักแบบนี้เลย สวยๆสวยๆ ดอกไม้สีสวยๆนะคะสร้างสุขค่ะเพื่อนๆบางคนอยากให้แยกสีให้นะคะเพราะว่าถ้าตัดคละสีคือรวมสีกันไปแบบนี้นะ นี่ถ้าคละสีคือรวมสีกันไปแบบนี้ นะไม่แยกสีให้นะตัดเสร็จแล้วก็ผึ่งลมให้แห้งเสร็จแล้วห่อกระดาษส่งเลยนะไม่แยกสีนะถ้าเป็นคละสี แต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอยากให้แยกสีให้เราตัดให้สีละ10กิ่ง สีละ10กิ่ง20บาทค่าส่งก็เริ่มต้นที่50บาท ค่าส่งนี้เพิ่มขึ้นตามน้ำหนักนะเพื่อนๆไม่ใช่ค่าส่งทุกกล่อง50บาทไม่ได้นะค่าส่งของยิ่งหนักค่าส่งยิ่งแพงค่ะเพื่อนๆนี่ สีนี้เรียกมะนาวหวานนะจ๊ะใครชอบโทนแบบนี้สั่งกันมาจ้ามะนาวหวานนะคะ สีนี้เบอร์1เลยสายไหมค่ะ สีนี้เซรั่บบันดงค่ะ มีเยอะนะคะมีเยอะหลายหลายสีถ้าสมมุติว่าต้องการเลือกสีนะคะทักกันเข้ามาแล้วก็บอกว่าขอแคตตาล็อกสีคุณนายตื่นสายหน่อยจ้าเรามีแคตตาล็อกสีให้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นคุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้หรือว่าแหวนเพชรนะคะแหวนเพชรเรามีตอนนี้ที่บ้านตัดได้17สี แหวนเพชร17สีเราตัดคละสีอยู่ที่60กิ่ง190บาทรวมค่าส่งนะคะถ้าต้องการให้แยกสีเราตัดสีละ10กิ่งนะ17สีก็170กิ่งค่ะ460บาทรวมค่าส่งนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ 10 โมงกว่าแล้วนะคะ ผึ่งลม เอาดอกไม้ผึ่งลมเอาไว้นะคะ ให้แห้งเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะกลับด้านออกดอกไม้ให้ เดี๋ยวเราจะกลับด้านดอกไม้ให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยถูกลมนะคะ วิธีกลับก็จะทำแบบนี้ค่ะ อะค่ะ อายมาถือกล้องให้หน่อยค่ะ วิธีกลับดอกไม้นะคะ ตอนนี้สายละ มันต้องกลับเนาะเพราะว่าความชื้นของ กิ่งพันธุ์ดอกคุณนายตื่นสายเนี่ยเขาก็จะมีตอนที่เรารดน้ำอันนี้คือเวลายุ่ง ตัดมาแล้วเนี่ยก็คืออย่างนี้เราผึ่งลมเอาไว้ให้มันแห้ง เสร็จแล้วเนี่ย ด้านข้างในด้านข้างล่างเนี่ยมันก็ยังคงมีความเปียกความชื้นอยู่นะคะ เราก็จะกลับด้านมันแบบนี้ กลับด้านเพื่อให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาได้ถูกลมนะคะเขาได้ถูกลมเขาจะได้แห้งสนิท พอเวลาดอกไม้แห้งสนิทเนี่ย เราส่งไปไกลแค่ไหนส่งได้ทั่วไทย ดอกไม้เขาก็จะไม่ช้ำเน่านะคะ เนี่ยทำอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยแล้วกระจาดเราอ่ะมีรอยมีรูอยู่ตรงข้างล่างนี้นะคะ มันช่วยระบายลม เพื่อนๆหลายคนกังวลค่ะ เวลาซื้อดอกไม้แล้วอ่ะจะกังวลว่า ส่งไปถึงมันจะตายไหมมันจะเน่าไหมอย่างนี้นะคะ ยุ่งบอกเลยว่า ดอกคุณนายตื่นสายเนี่ยสามารถส่งได้ทั่วไทยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆรับแล้วเนี่ย สามารถนำไปปลูกต่อได้ค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องว่ามันจะเน่ามันจะอะไรนะคะ ปลูกต่อได้เลยไม่ต้องกังวลค่ะ ยุ่งส่งมาแล้วทั่วไทยขายแบบนี้มาแล้ว 3 ปีเต็มๆนะคะ ปีนี้ขึ้นปีที่ 4 แล้ว โอเค เดี๋ยวยุ่งกับดอกไม้ก่อนนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจสั่งซื้อดอกไม้นะคะ ก็ทักกันเข้ามาได้ค่ะที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยนะคะ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 ค่ะ หรือไม่ก็ทัก Line แอดเข้ามานะคะ ใส่เครื่องหมายแอดแล้วก็เขียน YUNG @YUNG นะคะ ก็คือ Line แอดยุ่งเอง แล้วเราคุยกันทางข้อความค่ะ บ๊ายบาย